หุ้นคุณตันครับ อิชิ ไอ ซี เอช ไอ ดูภาพใหญ่ก่อนครับ ขึ้นมาไกลแล้วเหมือนกันนะ คุณตันเข้าตลาดปี สองพันสิบสี่ ทำไฮสูงสุดอยู่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า โห สูงจริงครับ ปรับฐาน อันนี้ไม่ใช่ circuit breaker นะครับ สองบาทเก้าสิบตังค์ ปรับฐาน circuit breaker น่าจะแถวนี้ครับ สามบาทสี่สอง นะครับ ตีเส้นเทนเส้นกดครับ ให้มันมาใกล้ สองบาทเก้าสิบ นะ ไม่ใช่ราคาของ circuit นะ ปรับเป็น day จัดทรงเส้นก่อน ตัวนี้ส่วนใหญ่คนเขาเขาดูผู้บริหาร แล้วก็ดูราคาหุ้น เหมือนแบบว่าบริษัทไม่มีทางออกจากตลาดได้หรอกอะไรประมาณนี้ครับ เหมือนเหมือนเขาดูคุณปัญญาเวิร์กอะเวิร์กพอยต์อะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ มันดุจริงๆหุ้นตัวนี้ดูดิ เส้นเทนเส้นกดบอกว่า อิชิเนี่ย ไอ ซี เอช ไอ เราเนี่ย ตั้งแต่ สี่ บาทแล้ว ที่มองเป็นขาขึ้น ดูนะ ดูมันขึ้นนะ ดูขึ้นปุ๊บ ดูมันย่อมาที่เดิม โอ้โห เสียวาบเลยใครซื้อเนี่ย ใครถือเนี่ยครับ เสียวาบเลย ใครไปสะสม สี่ บาทเนี่ย แล้วมันย่อมา สี่ บาทเนี่ย โอ้โห ใจแป้วอะครับ แต่เส้น สองร้อย วันบอกว่า โอ้ย ถ้าเหนือ สี่บาทห้าสิบ เนี่ย มองเป็นขึ้นแล้ว แต่มันก็ยังย่อเห็นไหม ย่อหลุดปุ๊บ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  ตอน circuit breaker ไง เขาถึงบอกว่า circuit breaker หรือตอนตลาดลงแรงๆครับ ให้เข้าไปสะสมในหุ้นที่ดี ที่พื้นฐานดีครับ คือจุดจังหวะตกใจครับ แล้วพอมันกลับมามันจะกลับเทรนเดิมได้ครับ แบบนี้ เข้าปุ๊บ ขึ้นไปเรื่อย ไม่มีอะไร พอ circuit ปุ๊บ ปุ้ม ตุ้ม แล้วกลับมาที่เดิม แล้วก็ไปต่อครับ เนี่ยเขาเรียกว่า สะสมหุ้นที่ดีในตลาดตกใจ อ่า เขาเรียกเก็บศพ เก็บศพนะครับ บางคนสายเทรดเรียกเก็บศพนะครับ ถามว่า ไอ ซี เอช ไอ จะไปต่อไหม แนวรับ สิบสองบาทหก เนี่ยครับ มองเป็นแนวรับแข็งแรงอยู่นะ ไม่ควรหลุดเลยครับ อ่ะ ให้อีกแนวรับหนึ่ง สิบเอ็ดสาม ครับ คือมันเป็นกลุ่มแท่งเทียนที่หนาตาครับ แนวรับใกล้สุด สิบสามบาทสอง สิบสามบาทสอง นี่หลุดง่ายมาก ถ้าเกิดตลาดลงแรงๆนะ ต้องมีเหวี่ยงอยู่แล้ว แนวต้าน สิบห้า บาท เดี๋ยวผมวัดเป้าครึ่งหนึ่งให้ด้วยนะครับ อ่ะเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปวัดเป้าครึ่งหนึ่งเนาะ แต่ในสไตล์ผมเนี่ยโห เราเราอ่านเป็นอะถูกไหมเราอ่านเป็นว่าจุดสะสมที่ดีมันราคา สี่ห้า บาท จะให้ผมกระโดดเข้าไปใน สิบห้า บาท ผมทำใจไม่ได้ เข้าใจไหม คือหุ้นเกินแบบ เป็นร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วครับ ผมทำใจไม่ได้บอกตรงนะครับ ผมไปหาตัวอื่นเทรดดีกว่านะครับ แผน ICHI ครับ แนวรับ สิบสามบาทสอง สิบสองบาทหก ไม่ควรหลุดแล้วครับ ไม่ควร ถ้าเกิดคนทุนสูงไม่ควรปล่อยถึง สิบเอ็ดบาทสาม นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดหลุด สิบจุดเก้า เนี่ย มันอาจจะปรับเป็นเทรนย่อขาลงอีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่าเขาขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ขึ้นมาได้ไกลแล้วนะ นะครับ แต่ถ้า ICHI เนี่ยผ่าน สิบห้า บาทได้เนี่ย โห เดี๋ยวผมวัดเป้ากลางให้ครับ วางไว้ที่ดอยเดิม ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า แล้วมาทาบ สองจุดเก้าสี่ ครึ่งทางของ ICHI นะครับ อยู่ สิบหกจุดสามสี่ ไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงนะครับ มีโอกาสสะบัดขึ้นไปถึงนะ แต่ก็ไม่ควรหลุด สิบ บาทอยู่ดีครับ ไม่ควรหลุด สิบ บาทอยู่ดีเนาะนะครับ ถ้ามันยืนยืนทรงๆอยู่ สิบสาม บาทนิดๆได้เนี่ย ผมว่าดีเลย มันจะมีโอกาสสะบัดขึ้นไป สิบหก กว่าๆได้นะครับ แต่ถ้าผ่าน สิบหก กว่าๆได้ โอ้ สบาย สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า กลางๆ เผลอๆขึ้นไปใกล้ๆแนวต้านสำคัญได้ครับ แต่ตอนนั้นต้องอาศัยอารมณ์ตลาดด้วยนะ อย่าลืมนะ โอเคครับ แผน ICHI ประมาณนี้ครับ ตัวเนี้ยที่มันมาจาก สอง บาทกว่าๆได้เนี่ย มันเป็นความเชื่อมั่นผู้บริหาร จำได้ไหมเมื่อก่อนเขาขายอะไร ชาเขียว ชิงเบนซ์ ถูกไหม เดี๋ยวนี้เขาปรับเป็นอะไร น้ำวิตามิน นี่คือการปรับการตลาดครับ เพื่อให้แบบธุรกิจของตัวเองไปได้นะครับ เดี๋ยวดูนะ พอน้ำวิตามินมันเยอะ เยอะ เกลอ เกลอนะ เดี๋ยวมีตัวใหม่ออกมาอีก อืม นะครับ แล้วก็มีจับเลี้ยงใช่ไหม ที่แบบขายดีๆนะ เนี่ยประมาณนี้ครับ คือคนเราอ่ะมันหัวมันพลิกแพลงได้ตลอด คนมัน มันเขาเรียกอะไรนะ มันไบรท์อ่ะ ถูกไหม มันไบรท์อ่ะ ถูกไหม มันสามารถพลิกแปลงธุรกิจตัวเองอ่ะ ให้แบบเอามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาขายแล้วน่าสนใจได้ครับ แล้วต้นทุนพวกนี้มันไม่เยอะครับ แต่ต้น ต้นทุนโฆษณาแพง มันก็ต้องลดตรงนั้นนะครับ โอเคครับ ICHI ประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่า เอฟ ซี ทุนเท่าไหร่นะครับ ปรับพอร์ตด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องครับ ขอบคุณครับ